ว่ายงามเดินหน้านิดนึงโอเค
ไม่สูงสูงครับ
เออสามสองหนึ่งล่าสุดไปเดินป่ากับก้อยมาเป็นไงบ้าง
ไม่เอาเรื่องเสือก่อนเหรอครับ
ไม่ไม่ไปผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้ว
แป้งตอบเป็นเสือตัวเบลเลอร์เลยล่าสุดเดินป่าเป็นไงบ้าง
จะได้ไปพักผ่อนไงเออไปเดินป่ามาเป็นไงบ้าง
อ๋อหลวงประสานเล่นเป็นยังไงไม่ถามเลย
ถามไปแล้วถามไปแล้ว
อ๋อโอเคครับ ยังไม่ได้ถาม
เมื่อกี้ไงโปรโมทไปแล้วเออเป็นยังไงไปเดินป่ามา
อ๋อโอเคครับ ดีครับ
เออ
ดีครับก็ภูสอยดาวเนี่ยเป็นเป็นที่ที่ไม่ได้เดินง่ายแล้วกันพี่
ค่ะ
ถ้าใครเคยไปเดินป่าจะรู้ว่าเปิดแรงอันดับคะแนนเนี่ยก็อยู่สูงๆแหละประมาณแปดเก้า แปดเก้าอะไรเงี้ยครับ
เออคือมันไม่เดินง่ายเพราะว่าเราต้องมีคนไปไปดูแลเขาหรือยังไง
อืมแต่ว่า เราพูดถึงภูมิประเทศก่อน
อ่าภูมิประเทศอ่า
อ่าโอเค
ภูมิประเทศมันเดินยากอยู่ครับ
อ่า
แล้วก็เอ่อทางสาวๆเขาก้อยนัตตี้ดีมอะไรเงี้ยครับจริงๆอ่ะเหมือนนัตตี้อ่ะเคยเดินดีมก็โอเคอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ยังไม่เคยเดินป่า
เออ เออ อ๋อ
แล้วก็พอไปเดินปุ๊บอ่ะแต่เขาเดินถึงว่ะเดินถึงในเวลาที่ผมคาดไว้ว่าตอนแรกอ่ะภูสอยดาวจะเดินอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง
อืม
เออ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบ ไปกับมือใหม่หรืออะไรเงี้ยครับแล้วหยุดพักเรื่อยๆอ่ะเพื่อไม่ให้แบบมันโหลดมากอะไรเงี้ยก็อยู่ตีไปประมาณสักเจ็ดชั่วโมงคิดไว้ว่าน่าเจ็ดชั่วโมงแต่สุดท้ายเดินแค่ห้าครับมันอยู่ในอยู่ในเลนที่คนปกติเขาเดินขึ้นอยู่อะไรเงี้ยครับแปลว่า
เออ โอ้
ทุกคนสู้มาก
เออแล้วทริปมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะการรวมตัวครั้งนี้
ครับ โอ้หัวหน้าเฟยครับ
อ๋อ
หัวหน้าเฟยเขาก็แบบอยากอยากสร้างสีสันให้กับเอ่อปล่อยภูไป แล้วก็เหมือนได้ได้ได้จอยด้วยแล้วก็มีเหมือนว่าเขา
เออ เออ
เขาคงอยากไปเดินด้วยทางฝั่งก้อยนัตตี้ดีมอะไรเงี้ยครับอืมก็เลยแบบเอาจัดทริป
ค่ะ ก็คือเคยจัดแจง
ใช่คือตอน
จัดแจงจัดสรร
จัดสรรคือจัดสรรว่าหาที่ให้เขาเลือกด้วยนะครับคือเดี๋ยวหลายคนบอกว่าเอ้าภูสอยดาวมันแปดเก้าคะแนนความยากแล้วทำไมเลือกให้สาวๆไปที่นี่
อืม อืม
มันเราเราเลือกที่ที่ เอ่อหนึ่งคือด้านบนนะครับระหว่างทางเดินขึ้นไปอ่ะต้องมีเครื่องที่สามารถอยู่ได้จริงๆถ้าอย่างไปกับผมล่าสุดพวกที่ผมผมไปกับเฟยอย่างเงี้ยทูเลจอวเลหรือปุยปุยหลวงหงอนไก่อะไรพวกเนี้ยครับ
เออ
มันไม่มีห้องน้ำพี่อันเนี้ยสาวๆใช้ชีวิตข้างบนลำบากครับไม่มีห้องน้ำห้องส้วมไม่มีเลยมันเป็นการแบบขุดหลุมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องเอาที่ที่มันมีพวกเนี้ยโอเคอยู่รองรับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอุทยานแห่งชาติก็เลยมีให้เลือกไม่กี่ที่
อ๋อ อืม อ๋อ
ที่จะไปกันเพราะว่าปกติไปถ้าตรงเสาร์อาทิตย์ที่คนเยอะจัดเลยอุทยานอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเลือกเป็นที่นี่กัน
อืมอืม เออแล้วเป็นไงคะบรรยากาศระหว่างการเดิน มีแบบอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
สนุกดีครับ โอ้ยตอนแรกจริงๆก็มีเยอะครับเพราะว่าแต่ช่วงผมไปทริปผมมันถือว่าโชคดีมากแล้ว ไม่เจอฝนหนัก
อืม
แล้วขึ้นไปข้างบนก็ฟ้าเปิดก่อนหน้านี้ภูสอยดาวคือมีช่วงปิดด้วยเพราะว่าพายุเข้าหนักอะไรเงี้ยครับเวลาไปอยู่ลานด้านบนแล้วฝนตกหนักๆครับมันจะทำอะไรไม่ค่อยได้เลยเดินชมทุ่งดอกไม้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวน้ำตกก็ไม่ได้ตื่นเช้ามาฟ้าปิดมองไม่เห็นบริเวณรอบๆอะไรเงี้ยครับมันก็จะค่อนข้างยากช่วงผมไปเปิดหมดทุกอย่างครับ
อุ้ยแต่ดูเจ้าป่าเจ้าเขาเป็นใจให้เราหรือเปล่า
เออ
ให้เราได้เดินเที่ยวกันแบบสนุกๆใช่ไหมครับ
เออ
ให้เราได้เห็นความสวยงามของภูสอยดาวจริงๆอะไรเงี้ยครับ
เออโรแมนติกไหมบรรยากาศพี่ท็อป
ก็โชคดี ก็ก็สวยงามครับสวยงามมาก
เออ
หมายถึงธรรมชาติหรือว่าคนร่วม
ธรรมชาติครับธรรมชาติสวยงามด้วยครับ
ว่าคน
แต่พี่เฟิร์นเขาก็จัดทริปให้เราได้เจอเพื่อนใหม่
พูดมาก่อน
บ่อยขึ้นเนาะ
เนี่ยใช่ครับใช่จัดเตรียมให้เจอเพื่อนใหม่บ่อยขึ้น
เออ
หน้าตาถามดูกุ้มกิ่มมาก ยังถามไม่เสร็จเลยยิ้มซะแล้ว
เออ
ครับ
อ่ะแล้วเป็นยังไงกับกับก้อยนี่เป็นยังไง
เออเห็นมีการแบบว่าช่วยเหลือด้วยว่าสไลด์โคลนกันแบบเออมันต้อง
เออ
เฮ้ยผมไม่มีนะไม่มีสไลด์โคลนไปทางนี้ไม่มีใครต้องขาเรือโคลนทั้งนั้นครับ
เออ
แต่เขาก็ชงให้เราแบบเออประคองประคองประคองอะไรอย่างงี้
อย่าอย่าเรียกว่าชงเลยครับเรียกว่าดูแลกัน
อ่า
เออ
ดูแลกันครับเพราะว่าตอนแรกเอ่อเวลาเดินขึ้นไปครับก้อยแบกเองด้วยแบกเองส่วนหนึ่งแต่มันมันเดี๋ยวมันจะมีคอนเทนต์นั่นแรกเลยเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
อืม อืม
แต่ว่าแบกเองขึ้นไปส่วนหนึ่งอะครับ ถ้ากระเป๋าเป้น้ำหนักมันไม่ได้ลงถูกต้องอะครับไม่ได้ลงตรงสะโพกตรงเนี้ยครับมันไปลงหลังเลยแล้วถ้ามันหนักมันล้างหลังเงี้ยมันไม่ได้
อ่า
fitting เข้ากับ body ดีๆครับ มันหน้ามืดนะครับมันรัดตัวเลือดมันไม่ไปเลี้ยงแล้วมันก็จะหน่วงหลังปวดหลังอะไรเงี้ยก้อยเป็นช่วงครึ่งแรก
อ๋อ เออ อืมอืม
แล้วก็เหมือนแบบก้อยบอกว่ามีช่วงนึงรู้สึกเลยว่าจะถอดใจแล้วถอดใจคือแบบอยากนั่งพักยาวๆเลยใครไหวเดินขึ้นไปก่อนเลยแต่สุดท้ายพอปรับแก้เอาของกระจายออกไปแบ่งให้คนอื่นบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อ่า
fitting เป้ใหม่อ่ะก็เดินต่อได้ก้อยก็ใจสู้มากครับ
เราก็เลยต้องเหมือนแบบประกบประคบประหงมดูแลก้อยเป็นพิเศษเนาะ
ก็จริงๆก็ค่อยๆดูแลกันไปคือไอ้ช่วงจังหวะที่เวลาคนถ่ายมาแล้วเห็นว่าผมเดินตามก้อยติดตลอดเลยอ่ะ
อ่า เออเออเออ
มันจะเป็นจังหวะสลับครับเดี๋ยวก็เป็นไอ้การเดี๋ยวผมก็เดินตามดีมเดี๋ยวก็เดินตามนัตตี้มันสลับสลับกันอยู่อย่างนี้ครับ
เออเออ อ๋ออันนี้อธิบายเองได้เลยเนาะยังไม่ได้ถามเลย
ใช่ครับใช้คำว่าเขาใช้เขาเลือกใช้ฟุตเนาะ
เออ
มันเป็นจังหวะอะไรมันเป็นจังหวะอะไรจังหวะตกหลุมรักหรือว่าจังหวะเดินยังไง
จังหวะช่วยดันขึ้นครับเพราะว่าบางทีมันเป็น step แบบดันต่อเนื่องเขาเรียกว่าเวลาเจอเนินชันๆเขาเรียกช่วงดัน
อ่าขอบคุณตัดต่อที่ได้
อ๋อ
แล้วระหว่างเดินเราได้มีการพูดคุยกันเยอะขึ้นไหม
คลิปนี้
ช่วงช่วงขึ้นก็ถามตลอดว่าไหวไหมอะไรเงี้ยครับบอกให้จิบน้ำตลอดเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีพวกแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไร
อืม
พวกอิเล็กโทรไลต์พวกของที่มันต้องกินระหว่างทางพวกอินทผลัมพวกน้ำผึ้ง
อืม
พวกที่มันสามารถดูดพลังงานไปใช้ได้เลยเดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ยครับก็จะมีแนะนำมีพักกินข้าว
อืม เออ
จิบน้ำเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแล้วก้าวสั้นๆไอ้ที่บอกเห็นคุยคุยกันนะคือบอกว่าถ้าก้าวยาวอ่ะยิ่งกล้ามเนื้อเรายืดยาวอ่ะครับมันยิ่งใช้พลังงานเยอะเราจะเหนื่อย
อืม อืม
heart rate มันจะพุ่ง
อ่า
ถ้าค่อยๆก้าวเหมือนลูกหาบอะครับแตะไปสั้นๆสั้นๆนะมันจะ work กว่า
เออแล้วแต่เราเราเราก็
เหมือนเราดูแลเขาเต็มที่กว่าคนอื่น
อะไรนะพี่
เหมือนเราดูแลเขาเต็มที่กว่าคนอื่นๆ
มีโอกาสขอ
บอกทุกคนครับบอกทุกคนเลยครับใช่ครับ
อ่า ไม่ได้เต็มที่กว่าใครใช่ไหม
ใช่ก้าวสั้นๆอะไรเงี้ยครับผมผมก็บอกหวานๆ
เออแล้วก็ก้อยยังไง
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างพอจบแล้วเขารีวิวกับนักเดินป่าหน้าใหม่สามคนสามสาวยังไงสี่
อืม
โห
สาว
ผม happy มากนะครับทริปนี้คือผมให้ จริงๆผมให้ผมให้ เก้าเลยเต็มสิบเดี๋ยวมันจะเวอร์ไปแต่ทุกคนให้คะแนนใกล้ๆกันเพราะว่า
อืม
ไอ้พวกเราผู้ชายทุกคนก็เกรงเขาไม่เคยมาเดินป่าแล้วก็ยังไม่เคยมาเดินป่าด้วยกันกับเราอะไรเงี้ยครับเวลาไปทริปพวกนี้ถ้าไม่สนิทกันจริงๆอะครับมันจะมีจุดสมกึกสมกักอยู่
เออ
ว่ามันอยู่ได้ไหมเขาจะลำบากเกินไปไหมไอ้สิ่งที่เรา
กลัวเขา
ปก
กังวล
ปกติเทปกันก่อนผู้ชายมันนั่งอยู่ใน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 เต็นท์กินข้าวนั่งกันเองคุยกันเองก็จะสนุกสนานคราวนี้มีผู้หญิงเข้ามา
อืม
ไอ้บทสนทนาความรุนแรงของความ
ต้องซอฟลง
หามหามอ่ะ มันมันจะมีมากไม่ได้อะไรเงี้ยครับเราก็กลัวว่าจะไม่สนุกแต่ว่าเออมันก็เป็นอีกมูดนึงที่มันก็คุยเรื่องราวสนุกกันไปมีโกมีเกมได้เล่นข้างบนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
มันมีจังหวะที่เราได้ขอจีบก้อยไหมอ่ะ
ในโซเชียลที่เขาเชียร์แบบว่าเออ
อะไรนะครับ
มันมีจังหวะที่เราได้ขอจีบก้อยไหมคะ
ในโซ ขอจีบก้อย
พี่ครับเพื่อนเต็มเลย
น้อย
เลย
แต่ว่าอันเนี้ยคุยคุยกับก้อยแล้วครับว่าจากเพื่อนในวงการเออเราเป็นเพื่อนกันแหละ
อ๋อแสดงว่าสนิทกันมากขึ้น
อ๋อใช่ไม่เพราะว่าบอกว่ายังไม่เคยทำความรู้จักกันเลย
ใช่
อันนี้ได้ทำความรู้จักระดับไหนแล้ว
ใช่ ก็เนี่ยครับจากเพื่อนในวงการเป็นเพื่อนกันแล้ว
โอ้ย
อ่ะเป็นเพื่อนเพื่อนคนนี้เป็นยังไงบ้าง
เพื่อนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างก็
เพื่อนคนนี้เป็นยังไงบ้าง
เพื่อนคนนี้เป็นยังไงบ้าง
เพื่อนคนนี้
เฮ้ยก้อยเป็นคนจริงจังครับ
อ่า
เป็นคนจริง ๆ แล้วก้อยเป็นคนค่อนข้างค่อนข้างซีเรียสกับชีวิตครับ
อืม
แล้วก็ทำอะไรแบบ ถ้าเทียบก้อยนัตตี้ดีมนะครับ
อ่า
นัตตี้กับดีมเนี่ย สนุกสุดๆไปเลยแบบแบบเป็นเป็นก้อยเหมือนพี่ใหญ่อะ
เออ
อ่า
อืมเป็นเจ๊เป็นเจ๊
ก้อย ก้อยเป็นเจ๊ก้อยเหมือนพี่ใหญ่ที่คอยแบบเออดูน้องๆสนุกแต่ไม่ได้ห้าม
อ่า
ไม่ได้ห้ามครับดูสนุกไปด้วยคือดูเป็นคนสุขุมที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ในแก๊ง
อันนี้เรียกอันนี้เรียกว่าพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆไหมพี่ท็อป
พัฒนาขึ้นครับ
เออมันจะมีไปกว่านี้ไหมคะ
ครับพัฒนาขึ้น โอ้เหมือนเดิมครับใช้เวลาครับพี่
อ่า
เออ
อันนี้พอจะรู้จักก้อยแล้วเขาเป็นอย่างที่เราเคยอยากรู้จักไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราแจ้งความจำนงว่าเราอยากรู้จักผู้หญิงคนนี้
ครับ
ณวันนี้ได้รู้จักแล้วเขาเป็นอย่างที่เราคิดไหม
มันก็มีส่วนที่เราเห็นจากที่เขาสัมภาษณ์แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีส่วนที่เราเห็นเองโดยที่เรายังไม่รู้ก็ก็มีเหมือนกันครับ ก็มีจุดที่แบบ
เออ
เอ้ยเออโห ได้เห็นกับตาเนื้อสักทีวะ
เออจุดไหน
เออ
ตาเนื้อ
ครับได้อ่ะยกตัวอย่างเช่น การได้นั่งนั่ง hang out
เออ
ด้วยกัน
เออ
อย่างเงี้ยบางอย่างเราก็ไม่ได้เห็นผ่านสื่อเนอะอะไรเงี้ยครับเรานั่ง hang out ด้วยกันคุยประโยคนู่นนั่นอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบช็อตแบบนั่งคุยกันยิงคำถามกลับไปกลับมาผู้ชายผู้หญิงอะไรเงี้ยครับมันก็ได้ฟังจากหูได้ยินกับได้เห็นกับตาเนื้อมันก็อ๋อ
อืม อ่า
เออ มันว้าวไหมมันว้าว
ก็ว้าว
อ่าเออเออ
อ่ะพอได้เห็นกับตาเนื้อแล้วชอบมากขึ้นไหม
ไอไอเรื่องชอบนี่มันมันเป็นเสียงในหัวผมอยู่แล้วครับ
เอ๊ะ
เออ
พี่อยากฟัง
ครับ
อยากมันตะโกนว่ายังไงอ่ะ
อ๋อมันอยู่ในคงอยู่ในหัวพี่
เออ
หัวไหนหัวใจ
นี่นี่ตรงนี้ครับ
เออ
เออ เราชอบก้อยใช่ไหม
อุ๊ย
เสียงในหัวพี่
อ๋อ
เออ
อ๋อเสร็จหัวคิดอย่างนี้เลย
แสดงว่าคิดอย่างนี้
ไม่ไม่ครับหมายถึงว่ามันเสียงในหัวอยู่ครับ ตอนนี้ว่า
อ๋อแต่เราก็ชอบเขาอะไรเนาะ
ก็พัฒนาพัฒนาไปเรื่อย
รู้สึกไงว่าเวลาออกรายการไปไหนคนก็จะแซวเรื่องนี้
เรื่องก้อยตลอด
ทุกรายการที่เราไป
ดีใจที่ทำให้เขาแบบชีวิตได้มีลุ้นนะครับ
อืม
เออพี่ลุ้นได้ใช่ไหม
พี่ลุ้นกันไหมครับเนี่ย
ลุ้นค่ะลุ้น
ลุ้น
ลุ้นดิโซเชียลเขาลุ้นกันจะตาย
ค่ะ
เออ
ประชาชนทั้งประเทศลุ้นอยู่ตอนนี้
เนี่ยพี่รออยู่ที่ท่าเรือแล้วเนี่ยถ้าไปได้พี่ก็เอาเรือออกเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากที่ที่แบบแบบลุ้นกันนะครับขอบคุณมากแต่ว่าอย่างอย่างที่ผมเคยบอกไปครับ
เออ
ทุกอย่างน่าจะต้องใช้เวลาครับ ใช้คำว่าผมกับก้อยอะครับ ไม่ได้อยู่ในช่วงวัยที่เอ่อมันจะฉาบฉวยแล้ว
อ่ะ
อืม
ใช้คำนี้ดีกว่าครับ อะไรที่มันฉาบฉวย อะไรที่มันหวือหวาหรือเป็นกระแสอะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อเราต้องอาจจะต้องมีสติกันมากขึ้น ใช้คำว่า
อืม
ผมว่าก้อยอยู่ในอยู่ในเลเวลที่ลอยตัวเหนือพวกนี้แหละ
อ่า
ผมเองก็เช่นกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้เด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ่า
อย่างพอรู้จักกันมากขึ้นเราได้คุยกันมาเพราะหลายคนชงหรือว่าหลายคนแซวกันขนาดเนี้ย
อ๋อก้อยเขาก็มีบอกมาอย่างหนึ่งไอ้เรื่องชงเรื่องเรื่องคุยอะไรอย่างเงี้ยมันเพื่อนแกล้งกัน ผมว่านะพอเขาชงแล้วเขาได้รอยยิ้มอ่ะ มันก็เหมือนเป็นเหมือนเหมือนเรื่องตลกในในวงที่เขาก็ชอบชอบแกล้งแกล้งแย่ๆก้อยก็บอกมาว่าเออผมมาเป็นคนหน้าโดนแกล้งหมายถึงเป็นคนหน้าแกล้งอะครับอะไรเงี้ย
แล้วคุณคุณว่าเขาชงจริงหรือเขาชงเล่น
เออ
โอ้โหอันนี้ไม่ทราบได้เลยครับคนชงอย่างไอ้เฟยอย่างเงี้ยผมก็ไม่เคยถามว่า
เออเออ
นี่มึงส่งมานี่จริงจังปะเนี่ย
จริงจัง
อ่า
กูต้องตบไหมเนี่ยแบบจงยงมาอะไรเงี้ย
เออ
แต่ดูเฟยก็ชงตลอดนะแล้วดูเฟยก็น่าจริงจังยิ่งกว่าเราอีกนะ
ครับยังไม่เคยถาม ขี้แกล้งครับไอ้เฟยอะ
อ่า
อ๋อ
ครับผม
เราจะมีโอกาสได้ยินเสียงในหัวไหม
อะไรนะฮะ
เรามีโอกาสจะได้ยินเสียงในหัวไหม
ที่ผมพูดอยู่พี่
เออ
เออ
อีก
อ่ะโอเครอดูต่อไป
คอปเตอร์สู้ไม่ได้
โอเคขอบคุณค่
คอปเตอร์
ครับขอบคุณ
ะ
แพ้แล้วคำตอบแพ้
ครับ ฝากเสือด้วยนะฮะ
ฝากเสือเอาอินเสิร์ต
ฝั่งเขาฝากไปเยอะแล้ว insert ก่อน
โอเค
ฝากสื่อ
โอเคครับ
อ่ะกล้องนี้พี่ท็อปหนึ่งสองโอเคจ้า
อ่ะพี่ท็อปต้องมีท่าเอออ่ะไม่มีท่าน่ารักน่ารักเลยเหรอ
mini heart mini heart
ก้อยเออ
หยอกครับหยอกหยอกหยอก
เออ ชัดไหมว่ารูปเมื่อกี้ดูก่อน
ตะโกนนะ
ตอนนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ใช้มือเนี่ยแหละ
อ๋อ
จริงเหรอ
พายมาทุกงานแล้วเนี่ย
ยี่สิบเจ็ด
จ้า
ห้า
เลิศเลิศเลิศ
พายมันพายพาย
ก้อยชื่อก้อย
กองก้อย กองก้อยดาราเดลี่
ใส่อะไร
กองกอยกองกอยหรือเปล่า
นิ้วอะดิ นิ้วหน่อยเอ้ยไม่ใช่
กอง